สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้แอดประกอบเขาวิ่งให้เด่นสี่เด่นห้า สามตัวศูนย์สี่หนึ่งสองสี่เจ็ดหนึ่งห้าสองสี่ห้าเจ็ด สองตัวสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่เจ็ดห้าหนึ่งห้าสองห้าสี่ห้าเจ็ดค่ะ ต่อมาแอดเอลาเขาวิ่งบนให้เด่นแปดสามตัวศูนย์แปดสามสองแปดสามห้าแปดสามสองตัวแปดสามวิ่งล่างให้เด่นสี่สองตัวสี่หนึ่งสี่สองสี่แปดค่ะ ต่อมาแอดมิสเตอร์บอลค่ะสามตัวมีสามศูนย์เจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสามสองเจ็ดสองตัวศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดสามเก้าห้าเก้าค่ะ ส่วนวันนี้สามตัวมีสองเก้าศูนย์สองเก้าสี่สองศูนย์เก้าสองตัวแปดสามเก้าศูนย์ค่ะ ต่อมาแอดโชคดีนะคะสองตัวมีห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามหกห้าหกสี่หกสามหกสองค่ะ ต่อมาแอดการค่ะสองตัวบนชุดเต็มมีสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสามหกสามเจ็ดสามแปดศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าค่ะ ต่อมาแอดเหนือค่ะมีหนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าค่ะ ต่อมาเซียนชัยภูมิค่ะวิ่งบนให้เด่นสามสองตัวสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์ค่ะ ต่อมาพ่อแต้มค่ะสองตัวบนล่างมีสี่เก้าสี่ศูนย์สามเก้าสามศูนย์ค่ะ ต่อมาอาจารย์ป้อมสายแข็งค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าเจ็ดหนึ่งล่างค่ะงวดนี้เซฟไว้ค่ะ ต่อมาลูกสายน้ำค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าศูนย์หกค่ะ งวดนี้ให้เด่นสามเด่นสี่สองตัวศูนย์สามหนึ่งสามเก้าสี่ศูนย์สี่ค่ะ ส่วนใบนี้สามอาจารย์จับคู่บนค่ะมีแปดสามหกแปดสามแปดแปดสามเก้าหนึ่งสามหกหนึ่งสามแปดหนึ่งสามเก้าค่ะ ส่วนใบนี้วิ่งให้เด่นหกเด่นเจ็ดเด่นแปดสองตัวสามหกสามเจ็ดสามแปดสามตัวศูนย์สามแปดหนึ่งสามแปดสองสามแปดค่ะ ต่อมาแม่ธรรมเนียมลอตเตอรี่ค่ะมีหนึ่งแปดห้าเก้าหนึ่งเก้าแปดเก้าสองเก้าสองแปดหนึ่งสี่สองสองสองห้าสี่แปดค่ะ ต่อมาแอดซังคนขี่ตั๋วค่ะเลขกำลังวันเซฟไว้ค่ะ ต่อมาสอสุขเจริญค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าศูนย์หกบนและหนึ่งเจ็ดล่างค่ะงวดนี้เซฟไว้ค่ะ ต่อมาแอดไต้ฟ้าค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าหกศูนย์บนค่ะงวดนี้สองตัวบนล่างมีห้าสามศูนย์สามสี่สองสี่สามศูนย์สี่ค่ะ ต่อมาแอดโกค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าหกศูนย์บนและเจ็ดหนึ่งล่างค่ะ งวดนี้มีสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ